สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ครับช่องฮักนก ชาแนล ครับแม่นกพ่อดำครับมาสองคนมื้อนี้ลูกเต่าก็อยู่ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล ครับอีกช่องหนึ่งเปิดให้เพิ่นนะครับฝากพี่ฝากน้องเฮาเข้าไปติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้น้องๆนำครับน้องกัน
ไข่ลูกเป็ดค่ะพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ครับ ไข่ลูกเป็ดไข่ลูกเป็ดเวียดครับมื้อนี้กินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
อู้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  มีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง
ตำบักหุ่งแบบ ตำธรรมดาครับแม่นกตำแบบเผ็ดจวดจาดไข่นี่ผมกำลังห่อครับพี่น้องท่านใดสนใจครับใต้คอมเมนต์
อื ม ระยะ ระยะที่สองค่ะพี่น้อง
แม่นระยะที่สองใต้คอมเมนต์บ่าวดำไว้ครับไข่นี่งามๆครับแบบนอนก็มีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แนวลูกนอนแซ่บๆกับตำบักหุ่งครับอันนี้ทอดหนังไก่มา
กินเลยค่ะพี่น้อง
โบลายพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งซะก่อน
เอาหน่วยมันมีลูกนอนเนี่ยโอ้กระดานไข่ดานคือละใหญ่เด้แม่นก
อืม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 
อืม ไข่นอนครับ เบิ่ง ลูกนอนเลยพี่น้อง
อืม
ท่านใดบ่กินครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
คำละหน่วยพอดำ
มา เพิ่นเขาเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นว่า ใส่ตำหุ่งครับ
อืม มัน
อืม ถึกหน่วยกระดานใหญ่ แซ่บครับไข่กระดาน มันกรุบๆแบบหนึ่งนะแม่นกเนาะ อืม ผักแพรว
อืม
หอม บ่คาวครับ อืม ผมกำลังห่อ นะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อืมตก
หน่วยใหญ่งามๆครับ โอ้ ลูกแบบนอนเลย เอาเบิดหน่วยเลยครับนี่
ยุบกับน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง อืมค่ะ มันๆเนาะกรุบๆเลย
อืม
อืม อืม แกมผักแพรว คล้ายมากจะเปิดช่องอะ
แม่น ขายมานี่หลายปีแล้วครับ
ของ
พี่น้องก็อุดหนุนดีดีครับขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ของเฮาสิเป็นไข่ลูกเป็ดเวียดนามแท้เด้อค่ะพี่น้อง
อืม ยอดผักบงงามๆ อืม มันจะบ่ติดเปลือกครับ
อืม ได้ทุบ
มีไข่แดง
ได้ทุบโชว์พี่โชว์น้องค่ะ
ไข่ดาน
ทุบโชว์เลยพี่น้อง
มึง อันนี้พริกไทยเกลือครับ
อืม
พริกไทยเกลือพริกไทยดำครับ
งามๆเลย
หอมๆ
อืม อืม หอมพริกไทยนะพ่อดำ
อืม
ห่อเพิ่นมันกำลังงามๆเลย นี่พี่น้อง ไข่เหลืองๆมันน่ะแซ่บแฮงค่ะ คนที่บ่เคยกินก็แซ่บคือเก่า <chuckles>
แม่นกแกเบิ่ง ย่านพี่น้องบ่เชื่อ จักหน่อยเพิ่นสิว่าแม่นแล้วเลือกเอาแต่หน่วยงามๆมาบ่แม่นครับอืม
อืม
อืม ผักแพรวยุบตำบักหุ่งบัดนี้ <laughs> อืมหนังไก่แม่นกครับ
แคบไก่บ่
แม่น พี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยครับส่วนมากมันมักเพิ่นว่าแซ่บบ่าวดำเพิ่นว่า มันมันนะครับเฮาต้มใส่เกลือสีหลายๆพี่น้องเอ้ยมันสิมัน
อืม อืม
อืมน้องมันก้อนงามคือหยัง
เหลืองอะ เหลืองอร่าม กินเบิดหน่วยแล้วเนาะ
แม่นโอ้พ่อดำเบิดหลายหน่วยเลยแม่นก
อืม
ขออนุญาตใส่ทั้งตำบักหุ่งแซ่บๆครับบัดนี้ โอ้ย นัวขนาด มื้อแลงครับฝากเข้าไปติดตามช่องน้องวุ่นน้องวายเบิ่งเพิ่นสิกินหยังมื้อแลง มาแต่โรงเรียนก็ห้าวๆครับ เพิ่นเห็นพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ดีใจนะครับแนวเด็กน้อยเนาะ มื้อนี้สิให้กินหยังน้อเพิ่นว่า อืม หน่วยนี้ระยะที่สองของแท้เลยแม่นก เบิ่ง ลูกห่อนะครับงามๆอันนี้อันนี้คือลูกอันนี้คือไข่ดาน
ใช่
คลุกน้ำตำบักหุ่งดีๆครับให้มันนัว อืม
อืมมันยังไง อืม
อื้อหือจัดแม่นกจัด
อืม อืมเอาแต่มองเหลืองๆหน่อยอยู่
อืม อืม
นี่พี่น้องได้ใช้เบอร์
อืม
นี่ค่ะพี่น้องมองไข่ไข่เหลืองๆเพิ่นนะ
กระดันครับ ยำกึด
แสบแห้ง
ๆมันแบบนั้น พี่น้องหลายท่าน บ่เคยกิน เอาไปซีมเบิ่งโอ้แซ่บเด้อบ่าวดำเพิ่นว่าบ่คือกันเลยเนาะกับไก่เนาะตัวนี้มันกว่าไก่ครับ
อืม อืม
อืม
นี่ มาสวนระเบือมื้อนี้
งาม กินอยู่ห่มไผ่ครับมื้อนี้ บรรยากาศร่มเย็นๆคือเก่า
ระเบือไม่อยู่ระเบือเมื่อระเบือบ่
อืม มึง ขอดำปอกให้เบิ่ง มันจะมีน้ำอยู่ข้างในน้ำครับกินได้พี่น้องบางคนว่า เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันช่วยในเรื่องการอันนั้นนำแม่นก อิหยังก่อนนะ ชูกำลังครับ <laughs> หลายหลายคนก็หลายเว้าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นกกำลังสิว่าสืบพันธุ์
เสียปัน <laughs> บ่แม่นแหละครับ สิมีน้ำนำ หน่วยงามๆครับเบิ่งประดำสิกินน้ำมันโซ่ได้บัดนี้
อืม แซ่บบ่
แซ่บครับ มันนัวเกลือนะพี่น้อง ต้มนี่พยายามครับอย่าลืมอย่าลืมใส่เกลือ
อืม
อืมอืม
สะออนแต่ไข่เหลืองเพิ่น
อืม ดำแก่ให้เบิ่งเห็นบ่
อืมอืมอืม
น้ำย้อยปุกโปะเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ได้มันสิบ่ติดเปลือกเด้อครับ
อืม แม่นกน่ะมักกินไข่เหลือง
เห็นบ่ ของแท้ครับ แซ่บๆใต้คอมเมนต์ไว้พี่น้องท่านใดสนใจครับ ช่องฮักนก ชาแนล มีบริการพี่บริการน้องเฮาครับทั่วประเทศครับ เอาไปกินกับตำบักหุ่งคือพ่อดำนี่แหละว่าซั่น จัดไปครับ อืม เพิ่งกินเท่านึง แซ่บคือเก่า
อืม อร่อย
อร่อยดีบ่ ตำบักหุ่งสูตรบ้านๆครับบ่มีหยังหลาย ตำเผ็ดๆนัวๆได้การครับ ของแซ่บบ่ระเบ้อ
อืม ป้าเบิร์ดกำลังบอกให้ตำบักหุ่งมื้อวาน
<laughs> อื้อหือ แซ่บหลายครับ อื้อ ใส่หนังไก่พี่ บ่แม่นเว้าเด้พี่น้องเอ้ยบักหุ่งสองหน่วยครับมื้อนี้
แม่ง
<laughs> ตำบักหุ่งสองหน่วยได้หน่วยบ่ใหญ่ครับเอาบักหุ่งน้อยมาตำ มันแซ่บเนาะมันกรอบเนาะบักหุ่งน้อย
เพิ่นว่าแม่นกตำบักหุ่งให้เด้อมื้ออื่นเพิ่นว่า
อื้อหือ เอา แซ่บๆแบบนี้ครับ
ตอนหนึ่ง
ฝากพี่น้องเฮา เฮ็ดหยังแม่นกยังแซ่บอยู่แซ่บจนหยุดบ่ได้ครับ <laughs> เอาสำหรับพี่น้องท่านใดครับสนใจไข่ลูกเป็ดหรือว่าไข่เวียดนามเนาะ บ่าวดำก็สามารถส่งให้ได้ครับจัดส่งทั่วประเทศให้พี่ให้น้องเฮาได้กินนำกันครับ
พิมพ์สนใจไว้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะพี่น้อง
ครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับเดี๋ยวบ่าวดำเลาะตอบครับมื้อแรกนี่ <laughs> พี่น้องต้องอยากกินนำเอ้ามื้อนี้ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์เป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ